เหมือนสายฝนไม่เคยสิ้นสุดในหัวใจ เธอเดินไปในความมืดมน เหมือนชีวิตยิ่งดำลงสู่ความทุกข์ทน ดังบัวไม่พ้นน้ำเลยสักที อยากให้เธอเจอความพอดี ที่เคยร้อนรนให้เย็นลงได้ อย่าได้เห็นกงจักเป็นดอกไม้ อย่าทำร้ายใครให้มากกว่านี้ กว่าจะรู้หัวใจต้องการอะไร กว่าจะเห็นว่าทำผิดไปเท่าไร กว่าจะพบหนทางจะปล่อยวางเพื่อเริ่มต้นใหม่ หวังคงไม่สายเกินไป ให้เธอเป็นคนดี ขอให้ฝนนั้นจงสิ้นสุดในหัวใจ ขอให้แสงตะวันส่องมา ขอให้รักนำทางเธอสู่วันฝนซา ให้บัวลอยพ้นน้ำมาสักที อยากให้เธอเจอความพอดี ที่เคยร้อนรนให้เย็นลงได้ อย่าได้เห็นกงจักเป็นดอกไม้ อย่าทำร้ายใครให้มากกว่านี้ กว่าจะรู้หัวใจต้องการอะไร กว่าจะเห็นว่าทำผิดไปเท่าไร กว่าจะพบหนทางจะปล่อยวางเพื่อเริ่มต้นใหม่ หวังคงไม่สายเกินไป ให้เธอเป็นคนดี กว่าจะรู้หัวใจต้องการอะไร
ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุงสีสาย ผูกด้วยเชือกจูงควาย เอ็นกายแล้วสิ้นลำเค็ญ ไม่ต้องสนใจมาดัดนิสัยข้าดอกบานเย็น ข้ามันลูกทุ่งเองก็คงเห็น ข้าเป็นแค่คนชาวนา ผูกเรือให้หน่อยพี่
เออ เฮ้ยเป็นไงวะได้ปลาเปล่าวะ
หืมพูดกับใคร ระดับนี้แล้วมีเหรอจะพลาด แม่
เออเฮ้ยมึงเก่งนี่วะโอ้โห เยี่ยมเลย เฮ้ยเดี๋ยววันหน่อยวะ กูอยากได้มะม่วงดิบอะจะมาแกล้มซะหน่อยนะใช้ให้จันไปหาตั้งนานแล้ว มันหาไม่ได้เลยเนี่ย มึง ไปช่วยหน่อยวะนะ อ่าเฮ้ย สองสามลูกก็พอแล้ว
จ้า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 
เออ โอ้โหสองตัวเบิ่มเลยเว้ย
เฮ้ย มึงมัวทำอะไรอยู่วะ มะม่วงต้นแค่เนี้ย
อยากกินมะม่วงอร่อยอร่อยต้องใจเย็นๆหน่อยสิวะก็มันสูงอ่ะไม่ถึง
โอ้ย เดี๋ยวกูปีนให้เอง
ตามใจเว้ย
มะม่วงก็ต้นแค่เนี้ย
กับแก้มชั้นดีเลยนะมึงเนี่ย
โอ้โห โอ้ย โอ้ย
เป็นไรไว้ต้อง
ยางมะม่วงเข้าตาว่ะ โคตรแสบเลย
ระวังระวังหน่อยนะเว้ย
หืม หืม อะไร เฮ้ย อ้า อ้าเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วย เฮ้ย ผีอะไรวะกลางวันแสกๆผี ผี ผีละรอด้วย รอด้วยผีหลอกกลางวัน
เฮ้ยได้ต้มยำแล้วเว้ย เฮ้ยอย่าดิ้นสิโอ้ย ต้มยำแล้ว ตัวใหญ่ซะด้วย กูกูกลัวแล้วจ้ะ จะไม่ทำบาปอีกแล้ว
วางแผนทำไมอีก
อะไรกัน นี่เกิดเรื่องขึ้นอีกแล้วเหรอเนี่ย ไปอยู่ที่นั่นก่อนก็ดีแล้วล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะตามเข้าไปที่บ้านนะ เออเออ
มีอะไรเหรอคะพี่นุ
เกิดเรื่องที่บ้านคุณพระอีกแล้วนะสิ
คนงานโดนผีหลอกอีกแล้วเหรอคะ
คงเมาอีกตามเคยนั่นแหละ
แหมตนุ นาว่ามันชักยังไงอยู่นะ คนงานโดนผีหลอกสองกลุ่มแล้วนะ
แล้วจะทำยังไงคะพี่นุ แล้วฉากจะเสร็จทันหรือเปล่าคะ
คราวนี้พี่คงต้องลงไปคุมด้วยตัวเองแล้วล่ะ ถ้าบ้านคุณพระมีผีสิงจริง พี่ก็ขอเห็นด้วยตาของพี่เอง เอาพระไปไหน
เข้ามาให้พี่นะสิครับ พอผมรู้เรื่องนะ กลัวจนขนหัวลุกไปหมดเลยอะ กลับมาเที่ยวเนี้ยผมเลยนิมนต์พระท่านมาด้วย องค์หนึ่งอะผมเอาไปไว้ที่ห้องผมแล้ว ส่วนองค์เนี้ยผมเอามาให้พี่ครับ
ขอบใจนะ แต่พี่ไม่เชื่อเรื่องผีเรื่องสางหรอก พี่จะพิสูจน์ให้พวกคนงานเห็น ว่ามันไม่มีอะไรทั้งนั้น ทุกคนมันตาฝาดกันไปเอง ถ้าบ้านหลังนี้มีผีจริง คืนนี้ออกมาให้เห็นหน่อย ผมอยากเจอ
ผมไม่ได้พูดนะครับ ที่อื่นนะ ไปหาน้องพี่นุก็ได้ ไป หมาก็ไม่สอยที่อื่นไป พ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกยางด้วย อะไรก็ไปได้แล้ว กลัวแล้วเราไปแล้ว ไม่อยู่ หลวงพ่อช่วยลูกยางด้วยนะ